สวัสดีครับผม ตอนนี้ท่านกำลังชมอยู่ในช่องของ edblog เบิ่งเอาเองว่าเฮ็ดหยัง มันแม่นหยังก่อน
มีด้วยยังไงบ่ลูกพี่
ปลาฝาบ่
เออ
ภาษาอีสานเอิ้นปลาฝาครับไอ้ภาษากลางก็ตะภาพ
เออ เออ
ตัวนี้ซื้อมาจากแมคโครครับ ผมก็บ่เคยกินคือกัน พอดีน้องมันซื้อมาเฮ็ดก็เลย ว่าสิลองเบิ่ง ว่ามันเป็นจั่งใดนะ เมนูหยังก่อมื้อนี้
ผัด
ผัด เจ้าเคยกินอยู่บ่เอ บ่เคยกินก็ สิลองบ่เนี่ย
ลองเนาะ
จังยังว่าอยู่ว่าติเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
เออ
ข้อยก็
ลองเบิ่งดู
นี่ครับ
นี่
เป็นตระกูลเต่า
อันนี้คือไอ้เขา ฟาร์มเขาเลี้ยงขายครับแล้วก็เขาส่งเข้าแมคโคร ต่อไปเป็นการตำเครื่องครับ เครื่องปรุงก็จะมีตะไคร้แล้วก็ พริกแห้ง
ฮอปไปใส่บ่บ่หลับ
พริกแกง อิหยังอีกอ้วน
เทียมเกลือนี่
กระเทียมเกลือ
ไอ้ค่าแรง
รสดี
เจ้าโทรหาไผ
ต้องหาเขา มันได้
เอาละ
นิ่มแล้ว
ชิวๆ ใส่พริกแกงลงไปนะครับ ใส่พริกแกงเสร็จแล้วก็โขลกต่อ
โอ้ยำนี่
เอาว่างมาให้ก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว รู้สึกว่าเครื่องนี่หนักขนาดนั้นอ้วนเนาะ
บ่ได้แล้ว
ใส่ตะไคร้ใส่กระเทียมใส่พริกแห้งแล้วก็พริกแกงเกลือครับตำ ให้ละเอียดนิดนึงแล้วก็ ข้างหม้อแล้ว ออกมาแล้ว ข้างกระทะไหม
ตักเอาก็ได้อยู่อย่าเทลงมาเด้ ตักเอาเออ เอาก็ได้จ้ะ เออ
มีน้ำมัน
มันลงอยู่จะนอน น้ำมันลงจะนอน
มันมีมันอยู่
เออมันอยู่บ่เป็นหยังเออ
โอ้ไฟขนาดบ่ต้องบ่ได้เนื้อนี่
นี่ ไม่ต้องห่วง
นี่วะนะจ๊ะ
อืม
ไม่เราวะ
อันนี้เราขาวเหลืออยู่ ขาวเด้เหลืออยู่เป๊กหนึ่งเมื่อคืนนะมาใส่อู้ แอบเออเหลือไว้เป๊กหนึ่ง เออนั่นละ อืม บ้า เออ นี่แหละกับข้าวเราขาว อืม อืม
อาจิมบ่ออกบ่วะ
อืม
ถ้าบ่ออกก่อนบ่
อืมนี่แหละ
ปาใส่เลยเนาะ
เออ นี่แหละรู้กันไม่รู้เลย
เสียบหลายเสียบหลาย
เออ นั่นละ
ตำราเขาบอกไว้
เออ อืม
ใส่พริกป่นบ่ใส่ระบอกอะไรอะ ฮะ
แล้ว
ใส่อะไรวะ
แล้วปลาคง อืม อืม อืม
เครื่องบ่
อืม
ใส่ช้อนหนึ่ง
ซอสฝาเขียวนี่หน่อย เออ นั่นละ
ใส่แล้วนะ ฮะ
อืม
เอากล้วยบ่
จานเราจะหน่อย
ฮะ
ใส่วะ
น้ำตาล
แล้วก็คั่วด้วย
อืม จานหน่อยหนึงผัดเค็มมัน
หมดเข้มเลย
อืม เป็นไง ไม่เก่า อืม
นัวขึ้นกูก่อน
เผ็ดว่าเนี่ย
พออยู่แล้ว อืม ผักใส่พอ
เผ็ดว่าเผ็ดเนี่ย
เอาไปสูตรใส่นี้
เผ็ดไม่ต้องพูดถึง เออ
ฮะ
นี่ละผักกันกับพ่อเหรอ
เอาเจ้าก็ไม่ใส่ที่เหลือ
ไม่นานเลย
บัว อ๋อยกขึ้นทางเครื่อง
เราเก็บมา เราไว้เก็บมานั่น
พอ คนเดียวเรื่องก็ยิ่งน้อยลง
เฮีย
เอาสิเลยพอละ
พอแล้วเอาลงรถ
พอแล้ว เออ
อันนี้ข้าวหอม
เออ วันไป เปียกเลย
ยังตัวนี้
หมา
มาลาบ่
หมาล่ะ
เอานี่ เอาอัน
หมาล่ะ
เถียงเลยกับพ่อ
ใส่หลายอย่างโอ้ทอดไข่จะสุกอยู่บ่ มัน
เอาดันลงฟังลง
อีกครั้งนึง
เออพริกไว้
เออ
เอออย่าไปบอกใครเด้อบัดนี้
บอใส่ถูกแล้ว
จัดรถ
เออวัน
ใหญ่นั่น
เดี๋ยว วันเดียว
โอเค
นะ
อืม
โอเคละ